วัดซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สามจะออกจากสถานี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทาง โปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย ขอบคุณค่ะ
โอ้สามนาที ทุกคนเหลือสามนาทีแล้ว วิ่ง โอ้ยเหี้ยเหนื่อย เฮ้ยนี่ไงสาม เจอแล้ว คันที่สามแล้วเว้ย
เออค่ะเบบี
สวัสดีนะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์ขุนตาลนะ แล้วก็ได้ของ
อุโมงค์ อ้าว
แล้วก็ได้ของขวัญเอ้ยของกิน
คือจะพูดว่าอุโมงค์ยาวที่ยาวที่สุดในประเทศใช่ไหมเท่าไหร่คะ
อ๋อเนี่ย สามสิบบาทนี่ครับ มีของกินด้วย
ค่ะ
คนนี้หลับไปแล้ว คนนี้ยังแต่งหน้าไม่เสร็จ
ก็เดี๋ยวค่ะของเงินสดแล้วก็
โอ้ยโอเคทุกคนตอนนี้เราออกจากอุโมงค์ที่ยาวที่สุดแล้วนะ แล้วก็ไก่ทอดเป็นไงบ้างเนี่ย
อืม อ้าว
ยังแต่งหน้าไม่เสร็จเหมือนเดิม
ยังหลับอยู่เหมือนเดิม
ยังนอนเหมือนเดิม สวัสดีทุกคนตอนนี้หลับกันหมดแล้ว หลับกันหมดแล้ว ไป ตอนนี้เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที นอนเหมือนเดิมครับ นอนเหมือนกันนะ นอนทุกคนเลยนะ นอนเหมือนกันนะ นอนก็นอนนะอย่าเพิ่งตื่น ไป สวัสดีทุกคน
อะไร
มันหายอ่ะ เหรอ อืม อืม ประมาณ
จากสถานีพิษณุโลกค่ะ เมื่อออกจากสถานีพิษณุโลกแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี บางกระทุ่มพิจิตรเป็นสถานีต่อไปค่ะ
หัวกัน
ลำพูนวะเนี่ย
จริงๆอะอยากให้ขี่มอไซค์ไปนะเว้ย
ดูดิ ทำไมวะ
เพราะว่าแบบ feel มันดีมากอากาศแบบ ไปดิ
เอาดิ
ขี่มอไซค์
เฮ้ยอยู่พิษณุโลกนะทุกคนดูดิท้องฟ้าเป็นไงบ้าง นี่พิษณุโลกเป็นไงล่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ปิ้ว
เฮ้ย
ต้องมีเสียงด้วยนะมึง
สวัสดีทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บ้านยายแล้วนะครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยอืมอืม นี่ครับทุกคนดูท้องฟ้านะนี่สีส้มเลย แล้วเราก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เข้าสู่ที่ที่ทำบุญนะ
โยมเดินผ่านกันไปเดินผ่านกันมาอย่าผ่านไปเฉยๆอย่าเลยไปเปล่าๆนะมาร่วมทำบุญสร้างโบสถ์โปรดพระชนะมารร่วมกัน
ทำบุญเดินสายปักแรดนะตอนนี้ ปักแรดปักแรด อยู่วัดปักแรดนะเราก็ต้องเอามาปักแรด
ใครจะมาถึงปักแรดโยมปักให้ดูหน่อยได้ไหมนะแบงค์แดงๆนะนะเห็นแล้วไกลๆแล้ว
อ่า เห็นไกลๆแล้ว
ปักแรดนะโยมนะถึงแล้ว อนุโมทนา นะ ปักสักสอง
อ่าสวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน ร้านอะไรนะ
เกี๊ยวหมูเด้งไส้ทะลักค่ะ
อ่าเราซื้อมาแล้วนะเกี๊ยวหมูเด้งไส้ทะลักนี่เลยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะว่าจะเป็นยังไง
ตรงนี้เลยเหรอ
แล้วแต่
เลยไหม
ตรงไหนอะกินตรงไหนดีนะ ผ่านทะเนศก่อน
พังแต่งตัวแบบพลังล็อก
อืม
เลี้ยวอย่าดิ้น
อย่าดิ้น
เออ โอ้
มันไม่น่าไว้ใจขนาดนั้นเลยเหรอเลี้ยว
สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนตอนนี้อยู่วัดพระพุทธชินราชนะ คนเยอะมากเลย นี่กำลังจะไหว้ นี่ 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 ออมไปทำอะไรตรงนั้นมาอยู่ด้วยกันตรงนี้
มึงตอนนี้ต้องถ่าย vlog แล้วปะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะเอ็ม
ออมไปทำอะไรตรงนั้นมาอยู่ด้วยกันตรงนี้
เอ็ ม
มันเกี่ยวพาราสีกันอยู่
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับพรีเซนเตอร์เมืองเพชรนะครับมา มารับงานรี
อุ้ยเดินผ่านได้เลยค่ะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ รับงานรีวิวกะละแมครับคนนี้
เดินเดิน
เลือกได้เลยนะครับบอกแม่ค้าว่าจะต้องการรสชาติแบบไหนในส่วนของยำขนมจีน
โอ้
หรือจะมีข้าวเหนียวเกี้ยวงูนะครับข้าวเหนียวเกี้ยวงูก็จะทานกับหมูคั่วออกหวานหวานเค็มๆนะครับก็ชุดละสี่สิบบาทเหมือนกันนะครับหรือจะเป็นไอศครีมเย็นใจนะครับ
กล้องหันไปทางใครคนนั้นต้องรำวงนะอ้าว กล้องหันไปทางใครคนนั้นรำวงนะ เฮ้อ
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
กลับไปพอถึงเช้า
วันกลับไม่ได้ มันไม่มีออก
สวัสดีครับคุณดารา
กี่ไรอ่ะ
มึงนี่สองคนเลย อันนี้คือบอดี้การ์ดค่ะ
แฟนครับแฟน จบเวลาถ่ายรวมนี่แหละ
ถ่ายจากเอ็มแล้วก็คือ
โอ้
แบบไฟสีสวยสวย
มืดหมดแล้วมึง ไปเร็วไปเร็ว
ไปเลี้ยวขวา
บ๊ายบาย เจอกันเชียงใหม่จ้า
เจอกันเชียงใหม่